โอ้โห แผนกซักผ้า รู้ใช่ไหมว่าเขาย้ายราวแล้วรู้ใช่ไหม ฮะ เขาย้ายราวตากผ้าไปไว้ท้ายสวนแล้วรู้ยัง โอ้ มีโอ้ มะนาวบอกโอ้
ย้ายไปอยู่สารวันเลยไหม
<laughs> มะนาวบอกโอ้ โอ้โน ราวตากผ้าที่หายไป หายเกลี้ยงเลย แกเลาะตั้งแต่ตอนไหนวะพี่ลินเลาะเร็วมากเลยอ่ะ โอ้โหเมื่อเช้านี่เหรอ โอ้โหแอบเลาะตั้งแต่ตอนเช้า นี่ค่ะก็จะสามารถเดินไปเก็บผักได้เลยนะคะตอนนี้ อือหือราวผ้าที่หายไป ยอดมันปูก็แตกอีกแล้วนะคะ เด็ดจ้า กำลังอ่อนๆ อืม
แต่ตอนนี้ฟัน
แต่นี่น้ำไม่ได้ปรุงอะไรเลยนะ
ตอนนี้ฟันไม่เอื้อมหน่วยเสีย
อะไรคะท่านประธานคะ
นี่ใคร
อ่า
เนี่ยอร่อย
ซื้อซื้อมาจากไหนเนี่ย
เนี่ยปลาขยง
คน ที่อุดรก็ให้มา
โอ้นะอ้วนเอามาเหรอฮะ
อาจารย์
เอาไม่กินผักกันหรือ
แซ่บ
มีผักมีผัก
เพราะว่าต้อง
ยางน้ำกลลูกเขยใบแต๊กแป๊บแป๊บแป๊บ
เล่นโซเชียลเป็นนะ
โอ้นึกว่ามาทำอะไรกัน
เก็บมะเขือไปใส่พะแนง
ยางน้ำกลลูกเขยมาเก็บมะเขือ
อืมเก็บมะเขือไปใส่พะแนงสักหน่อย
ใส่พะแนง อืม
บอกว่าแม่อ้วนทำ แล้วไม่เก็บผักไปใส่
ไม่มีพนักงานเก็บผักให้แกไง นี่มะเขือหน้าบ้าน ตาลูกนี้ใช้ได้บ่ น้อยไปไหม
ลูกนี้มัน
มันน้อยไปบ่
บ่น้อยแล้วพอดีอยู่
โอ้ปล่อยจนมะเขือแก่แล้ว เหลืองแล้ว
ลูกเดียวเองพี่กำภูบอกว่ามีฝรั่งกิมจูลูกใหญ่เหรอ
ดูคุณดูดิ
ไหน อุ
โคตรใหญ่ไม่ใช่ใหญ่ธรรมดาหรอก
้ย ไม่ได้ห่อด้วยเรียบร้อย
เออ มันไม่ได้ห่อไว้แต่เด็กไงแต่ว่า
เอ้ยแต่มันรอดมาได้เว้ย
ได้ดูว่ามันใหญ่จริง
พี่กำภูเด็ดเลยค่ะเพราะว่า
ไอ้มันยังไม่สุก
ถ้ารอสุกอะแมงแมลงเจาะจ้ะ
ก็ต้อง มา เดี๋ยวจะหักมานี้
เหนียวมาก มือเดียวไม่ได้นะ
หืม
โอ้ย
ซ้ำนี่ก็โอ้ย
ออกดอกมาอีกสามต้องน้องแล้วห่อเลยจ้า พี่กำภูต้องปลูกอีกเพิ่มอีกสักไร่หนึ่งอ่ะถึงจะพอ
อยู่ไหน
หมายถึงอ่าอยู่ที่นี่
เงินน่ะเงินเนี่ยเงินอยู่ไหนฮะ
<laughs> ซื้อพื้นที่ปลูกอีกสักไร่หนึ่งอ่ะจะพอดีเลย
เออ ปาดว่าวปัน
ปลูกพริกมะเขือเพิ่มอีก
ว่าวปันเงินกงเต็กเนาะ
แล้วก็หาคนมาเก็บโดยเฉพาะอีกนะ
อืม
ต้องมีคนเก็บทุกเช้า ลุงพรปลูกแล้วคนเก็บก็อีกอีกคนหนึ่งนะ
โอ้
<laughs>
ฮะ
พญายแวงนี่แล้วตี
ไม่ใช่แหวงนี่ตัว
ใบมะตูมแขกก็อร่อยมากนะคะ ยอดอ่อนๆ เด็ดไปกินกับขนมจีนได้ ทำอะไรคะคุณนา
พะแนงหมูพะแนงเนื้อค่ะ
เป็นพะแนงเนื้อ
จ้ะ
อือหือ อือหือต้องใส่เนื้อ ใส่มะเขือที่คุณตาแหวงเก็บมา
ใช่ค่ะมะเขือต้น
โอ้ มะเขือปลอดสารนะคะ
ซื้ออะไรนะลูก
โอ้โหเมนูน้ำพริกขี้กาของคุณยายค่ะต้องให้ลูกเขยทำนะคะ
ผมเตรียมเครื่องไว้สุภาพก็จะตำให้
สุภาพจะตำโอ้โห แล้วต้องให้ อาจารย์มาแกะให้เลยเหรอ
เราต้องเตรียมวัตถุดิบ
อื
ให้พร้อมเพราะว่าตะแหว่งจะไปซื้ออาหารปลา
ม อืม อืม
ปลาไม่มีอาหารแล้ว
ว่างแล้วคุณรักลองชิมน้ำได้นะว่าหวานแค่นี้เป็น
พี่โจ้
น้ำแข็งต้องให้เอเอามาเติมหน่อยแล้วมั้งฮะ
เดี๋ยวเข้ามา ชิมพะแนงให้หน่อย
อ๋อ
ว่าหวานแค่นี้ได้ไหม
คือมันมีเหตุการณ์ค่ะมันมีเรื่องค่ะ ลุงพรมากระซิบน้าอ้วนบอกว่าให้หวานนิดนึงนะ
อ๋อ
แต่ตาแหวงบอกว่าแม่อ้วนอย่าทำหวานนะ
อ้าว
น้ำทำไม่ถูก
ปกติเขาชอบหวานอยู่นะพ่อแหวง
ไม่พ่อเขาบอกว่าอะไรก็ตามแม่อ้วนจะติดหวานเขาเคยไปฟ้องเรา
บางอย่าง
พ่อก็จะไม่ชอบหวาน
ก็สาวชลบุรีก็ต้องหวานนิดนึง
ถูกต้อง
หวานให้เหมือนหน้า
ถูกต้อง
อืม
พี่คะพี่ชิมเนื้อด้วยเหรอคะ
ให้ชิมน้ำแกงไม่ได้
เอาเลยฮะ
ไม่ไม่เป็นไร
ชิมน้ำแกงก่อน
ไม่เวลาชิมมันต้องได้น้ำได้เนื้อ
อ๋อ
เออ
ชิมแกงเสร็จแล้วค่อยเนื้อ เอาอะไรบอกมา
ร้อน
โอเค หวานเกินไม่หวานเกินนี้แล้วนะ
ไม่
อ่ะไม่ไม่ไม่เติมอะไรแล้วไง
ไม่เติมแล้วไม่เติมแล้ว
จะให้ชิมดู
อร่อยแล้ว
โอเคพ่อแหวง
ว่าโอเค
อร่อยแล้ว
จะติไหมว่าหวาน
ไม่เท่าไหร่นะนิดหน่อย
อืมนิดหน่อยโอ
มันต้องนิด
ครับ
เคมันต้องหวาน
นึง
กำลัง
นะ
พะแนงมันต้องออกรสหวานนิด เพราะว่ามันเป็นอาหารสไตล์ภาคกลางครับ
อืม จ้ะ
ออกรสหวานนิดอร่อยแล้ว
อ่าต้องหวานนิดนึงโอ้โหหน้าตาดีกระทะใหญ่มากเลย
อร่อยนะอ้วนก็ทำกับข้าวอร่อยเนี่ย
มาแล้วค่ะ
ไอ้วันนี้ถ้าเกิดอยู่วัดเนี่ยเพียบพร้อมเลยทั้งของคาวของหวาน
อืม
อืม
มาครบ
พระอ้วนนะ
สิ่งที่แบบไม่เคยมีก็คือ มันเป็นไปได้ยังไงที่ครัวเรามีหนึ่งข้าวเหนียวทุเรียน สอง บวชฟักทอง
ฟักทอง
ไม่ไม่หวานนะคะ
สาม
นี้
อ่า
สาคูเผือก
สาคูเผือก
อันนี้น้ำยา
ส่วน น้ำยาขนมจีน กับข้าว
มีสองอย่าง
มีสองอย่าง
เส้นอุ่น
ตอนนี้เราจะเน้นหวานฮะเน้นหวานเติมความหวานให้กับชีวิตทุกคน นะครับ ขนมสามกับข้าวสอง
<laughs> น้ำอ้วนมาเป็นไง
เป็นไง เออ เออ
ตากผ้าไหวไหมไกลไหม
เดี๋ยวลุงลินเอารถเข็นมาให้
ลูกเดียวรถเข็นมาให้
คุณเป็นคนดี
คุณ
ร้องไห้ด้วย
คุณได้รถเข็นไปหนึ่งคัน
คุณเป็นคนดีร้องแล้วก็ร้องไห้น้ำตาซึมนิดนึง
ฝั่งนี้ไงตรงที่เราสับหน่อไม้เขาทำราวไว้อยู่
คุณจะได้รถเข็นไป
ต้องไปก็ได้เนี่ยเนี่ย
เออ
ลาวเขาทำราว
อ๋อตรงนี้ก็ได้
ผ้ามันเยอะอยู่ค่ะผ้าพ่อด้วยแล้วก็ผ้ายายผ้าลุง
เออก็นั่นแหละบอกว่าทางไหนใกล้ๆหนูก็ตัดตรง
เออ
อ๋อมันมีกี่มันมีกี่ราว
แล้วก็
มีสองราวยาวด้วยค่ะ
อ๋อ
อ่า
แกทำไว้อยู่ค่ะ
อ๋ออยู่ตรงใกล้ๆก็มี
ใช่ตรงที่เราอัดหน่อไม้
แล้วโซนไกลก็มี
เออโซนไกลโซนใกล้
อ๋อ
ตรงบ้านพี่นุอะ
แล้วแต่
แล้วก็เอาผ้าห่มด้วย
<laughs>
เออ
ไม่ไม่ถ้า
ถ้าห่มหนูก็ไปโซนไกล
ผ้าห่มฝั่งโน้นแต่ถ้าเกิดเข็นไปทีเดียวก็ฝั่งโน้นเลยลูก
เออ
เออ
เบ็ดเสร็จเลยเพราะว่าเวลาเก็บผ้า
เออ
ไปไกลหน่อยเพราะว่าเป็นนโยบายการให้ออกกำลังกาย
จะได้ไม่ต้อง
ค่ะ
คือตากผ้าก็ไกลอะไรก็ไกล
อืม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 จ้ะคือมันไม่ได้ออกกำลังกายมันเหนื่อยค่ะมันเหนื่อย
ออกกำลังกาย เออ
<laughs>
อย่าเหนื่อยแซ่
เพราะว่ามัน
เอาเลย
มันจะรักผ้า
ยังไม่ได้เดินไปดูเลยนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเดินไปดูหน่อยไหมแล้วรัชนีไป ทำอะไรต่อ
มะเขือยาวอยู่ตรง
คือจริง จะได้กินหมกปลาซิวอ่ะดูดิ
อันนี้ปลาซิวเหรอ
ไอ้มันมีตัวปลาเล็กๆอ่ะนั่นแหละพวกปลาซิวทั้งนั้นเลยนะ
อืม
แต่ว่าไอ้นี่พวกกาปากระดี
ที่ร้านผักกาดหินก็พอกินแล้วนะคะฝ่ามือ
เขาโรยแล้วเหรอ
นั่นไง
โอ้ไม่ได้เดินมาเลย
เป็นเนี่ยค่ะ ที่ข้างๆต้นกระเจี๊ยบน่ะ
โอเค
กำลังฝ่ามือกำลังกินเลยกำลังอร่อย
ต้นกระเจี๊ยบเราจะเก็บได้ไหมอะแกม
มันมันมันแก่เยอะถ้าเก็บได้ก็เก็บลูกข้างบนน่ะค่ะ
ไหนเขาบอกมะเขือยาวอยู่ตรงไหน
นี่ไง
นี่เขาหวานไว้อย่างนี้เลยเว้ย
เขือก่อน
ใช่ใช่ใช่ผักกาดหิน
ต่อไปมันก็เป็นแปลง
โอ้ย
เออ
ผักเด้นี่
โอ้ยทำแปลงตรงนี้ดีกว่า
อ่ะ
ก็ทำแล้วไงนั่นไงเขา
นี่คือแปลงผักเหรอ
เขาก็หวานได้กินแล้วไง
จริงเหรอทำไมมันไม่เป็นเป็นทรง
เออ
แล้วนี่เมื่อวานนี้ผักบุ้งเขาก็
โอ้โหดูนู่นดูนู่น
ผักบุ้งเขาก็มาเด็ดไปมั่งแล้วค่ะเนี่ยเนี่ยยังเหลืออยู่ยังเหลือยังเหลือ
โอ้นี่ผักบุ้งก็ขึ้นนะคะอ่าโอเค
โอ้
แต่ก็
เดี๋ยว ห้าสี่สามสอง แพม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  เหนียวคักไหนชูดิ
นี่
ว้าว โอ้ราวผ้ามาอยู่ตรงนี้เหรอ
เห็นพี่ลินเขาบอกว่าเขาปรับ location ราวตากผ้าเป็นนวัตกรรมใหม่ โอ้โหนี่ตั้งใจทำจริงนะเนี่ย
โอ้
แกไปเอาต้นไผ่ โอ้ ของแท้นี่
นวัตกรรม
เป็นนวัตกรรมใหม่ของการตากผ้านะนี่ โอ้ นี่ บรรยากาศได้
ฝีมือช่างสำรินนะคะ
บรรยากาศได้ครับ
เป็นการตากผ้าที่มีความสุขมากเลยค่ะ
นี่ คนมาตากผ้าต้องใช้เวลาเดินทางสองชั่วโมงนะ นี่
มะนาวถึงบอกว่าต้องมีรถเข็น
โอ้มาแต่แต่เตโอเคนะ บรรยากาศตากผ้านี่แบบว่า
ไม่ยากเลยค่ะพี่
โอ้
พี่ย้ายถังซักผ้าทุกถังมาไว้ท้ายสวน
อืม
มันจะไม่ไกล
ใช่มันต้องมาอยู่นี่
และใช้น้ำถังบ้านถังท้ายบ้านด้วย
เออ
เพราะว่า
ก็จบเลย
ใช่ไหมจบเลยไม่ต้องไปอยู่ตรง
ใครตากผ้าให้มาอยู่ข้างหลัง
อ่ามาซักข้างหลังเลยมันก็แหมไปไปร้านซักผ้าเราไปไกลกว่านี้อีก
นะ อืม ใช่
เพราะฉะนั้นเราแค่เดินมาท้ายสวน คือที่คุณกำภูเขายาวอะค่ะ
จ้ะ
เขายาวทุกอย่างมะเขือยังยาวเลยนะคะ
จ้ะ สายตาก็ยาวจ้ะ
อะไรนะ
เออสายตาก็ยาวจ้ะ
จ้ะ
เออ
เอ้ายังมีราวงอกอยู่ตรงนี้อีกหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวย้าย ดูแล้วให้ย้ายไปนู่นเลย
ใหญ่ให้หมด
ย้ายเลยพี่ลิน
ไม่เดี๋ยวผมแค่เอาอันนี้ออก
ครับ อันนู้นสวยละ
เป็นการตากผ้าที่มีความสุขมากเลยค่ะพี่ลิน
เจ๋ว
ไม่เดี๋ยวผม
ใช่
วิวสวย
จะตัดอีกตะไคร้อีกอีกแถวหนึ่งมันจะลง
เออ
อ๋อคือตะไคร้เราได้ที่แล้วเนาะ
กำลังสวยเลยครับ
ใช้งานได้แล้วแต่ใครอ่ะ
อืม คือราวตากผ้าก็จำเป็น นี่คืองานของช่างสิงโตนะคะ ก็คือเป็นมือขวาของลุงลิน โอ้โห เป็นไงคะ
เฮ้ยครับ
เหนื่อยไหมครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อย <laughs> เหนื่อยครับ เออ แล้วจะทำไงดีอะ
ก็ต้องทำครับ
โอ้เหนื่อยก็ต้องทำ <laughs> เหนื่อยนั่งพักก็หาย เออ
นั่งนานก็ไม่เสร็จ
<laughs> ต้องทำให้จบ
ใช่ครับ แล้วก็นั่ง
แล้วก็นั่งพัก อ่า นี่เป็นแพคเกจจิ้งนะคะ เดินบ่อยๆ แข็งแรง วันที่สองของการทาสีนะคะ โอ้โห ใส่เวลาอยู่เนาะ
แต่เวลาเราไม่ยากว่าช่องมันน้อยช่องอะไร
ช่อง โอ้ มันไม่สีหน่อยๆนะ
อืมช่องเป็นบันเกียรตินะ
อ่า
แปลงแปลงห้องผสมประกอบ <laughs> แป้
โอ
ลงมันอ่อนโพด
เอาไหมบ่
แต่ตัวออกไปจังจะเอาแต่แต่พอได้ออกไปไม่ต้อง
อ่าเอาไหมเนาะ จ้ะ
มันเป็นแบบนี้แหละ
เอาเป็นแนวใดดี
มันเป็นแบบนี้แหละแต่มันเป็นเป็นเป็นแปลงสีขาวอะไรนะขนขนแปลงสีขาวมันสีดีนะมันเป็นแปลงขนตรงเคาะ
อ๋อ ขนสังเคราะห์เนาะโอเค
ขนตรงเคาะอันนี้ขนมามันสิรุด
อ๋อ เอาขนสังเคราะห์
เป็นมันเป็นขนทั้งเคาะ
เอาไซส์นี้เลยบ่
เอาไอ้
หน่อยก็นี่
สองนิ้ว
สองนิ้ว
น้อยๆละสองนิ้วได้สันนี่พอได้
อ๋อ จ้ะ โอเค
สองนิ้วกับหนึ่งนิ้วก็ได้อย่างละอันก็ได้
จ้ะ
แบบนี้แหละแต่ว่าเป็นเพาะเป็นยังไง
อ่า อันนี้ยังไม่ได้ทาเลยนะคะ
ก็ยังสีหลายอยู่หรือห้าหลายสีอยู่ด้วย
<laughs> โอ้ สีพ่อบ่ละไอ
ยังบ่เปลืองอะไรใส่ผสมมาผสมก็บ่
อ๋อโอเค
เปลือง
ถ้าทาแล้วก็สวยเลยนะคะ คลิปเหมือนได้บ้านใหม่ แล้วก็ได้หลานคนใหม่ด้วย อือหือ
พี่นาวไปไหนครับ
เช้ารถเข็นให้พี่นาวซักผ้าใช่ไหม
ใช่
<laughs> พี่นาวน่าจะถูบ้านอยู่ มะนาวราวตากผ้าอย่างดีเลย สวยบรรยากาศดี มะนาวตากได้ชั่วโมงหนึ่งอ่ะ <laughs> จะดีใจดีไหมคะ อันนี้คือน้ำพริกขี้กา อ๋อ เอาไหนบอกว่าสุภาพก็จะทำอ่ะ
แม่ไปซื้อน้
อ๋อ แม่ไปแล้วค่ะ
ไหม เอาสักหน่อยไหม
อ๋อ
ฮะ
อ๋อนี่คือ
เอานิดนึงนะ กินกับพวกปลา ปลาทอด ขอบคุณครับ
ผักเยอะแยะเลยคุณยาย
ทานด้วยกันพี่โน
เอาเลยครับ
แม่เอาไข่ต้มไหมแกะให้
นี่ เออ เอาไหมแม่
นี่มีไข่ต้มแกะเลย กินไข่ดีนะ
เอาไหม
กล้ามเนื้อแข็งแรง ขั้นตอนสำคัญ น้ำ ไม่ใช่น้ำมะนาวนะ น้ำปลาร้า ใส่แค่นี้ แล้วก็ไม่ได้ใส่อย่างอื่นอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรารอกินน้ำพริกแม่มะนาว
แล้วก็ใส่น้ำอุ่นก็ได้
ใส่น้ำอุ่นก็ได้ใช่ไหม
ต้องใช้น้ำอุ่นใส่
ถ้าอยากใส่น้ำเยอะๆหน่อยอยากให้มันมีน้ำหน่อยก็ใส่น้ำ
ใส่น้ำสุก อะไรเนี่ย
สวยไหมคะพี่หมอกโต๊ะกับข้าวเรา
เป็น
สวยค่ะเหมือนซื้อใหม่
ซื้อมาใหม่เลยนะคะ
ซื้อใหม่เลยถอยใหม่เลย
ถอยใหม่เลยค่ะ โอ้โหแล้วขึ้นเลยนะ คือวางแล้วแบบดูดีเลย
อ๋อ
น้ำชา
พี่หมอกตักข้าว ทั้งขนมทั้งข้าวตามอัธยาศัย
เนื้อด้วย
พะแนงเนื้ออร่อยนะ
ตอนนี้เจียวบองก็กินได้ทั่วโลกแล้ว
ช้อนเหรอนี่ช้อนนะย้ายมานี่เพราะตรงนั้นวางของแล้วมันเต็ม
กินกับไข่ต้มเนี่ยเข้ากันมากเลยนะคุณรัชนี เจียวบองกับไข่ต้มเนี่ย
เดี๋ยว
เข้ามา
เจ้า อ๋อนี่ทำแล้ว
นี่
อันนี้สูตรเผ็ดปานกลางหรือ
ปานกลางปานกลาง นี่
อร่อยไหมแม่อร่อยเนาะ กินแล้วมันเหมือนข้าวเหนียวเนาะ
นี่
อร่อยอร่อย
เจียวบองไข่ต้ม นี่ อืม เอาไม่เอาเจียวบองไม่ไม่เอาไข่ต้มอ่ะ อันเนี้ย
เปรี้ยวไหม
ไม่เปรี้ยว
ยายไม่กินเปรี้ยว
กำลังดี อ่าใช้ได้แล้วเนี่ย
หม้ออยู่ที่ไหนหม้ออยู่หม้อ
มีต้มเนื้อลุงพรนะคะ
อืม ใส่
ปากน้ำปากน้ำ
พี่หมอกมีต้มเนื้อด้วยนะ
ใส่ไอ้นี่ด้วย น้ำปลาร้าแม่ทองนาค
ใช่ ลุงพรบอกขาดไม่ได้
อร่อย อร่อยอ่ะ
พี่ตุ๊กชอบมาก
แม่เอาไหมโอ้แม่อยากกินแน่เลย
ระหว่างกิน
ไม่ต้อง
เอาไหมเดี๋ยวให้มะนาวตักให้คุณยาย
มันเปื่อย
ได้ได้ช้อน
เปื่อยใช่ไหม
เปื่อยเปื่อยตุ๋นเปื่อยเลย
อร่อยอร่อยเอาไหม
น้องมะนาวกับพี่เล็กค่ะ โอ้ มาตากผ้าไกลมาก เหนื่อยไหมตากผ้าเหนื่อยไหม <laughs>
ตากผ้าไม่เหนื่อยเดินมาเนี่ยเหนื่อย
เดินมาเหนื่อย วิวสวยนะ <laughs> ไข่โพดติ โอ้ยมีเสียงแล้วเนาะ